อือ อู้ ตัวใหญ่
นี่
ปลาเยอะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันร้อนเนาะเลยพามากันมาสูบปลาครับ ละนะ
รับรองเลย
ได้วินกันด้วยจน
ลกมดเหรอ
<laughs> ลกลกได้ลก ได้ลก อ่านี่ครับ เดี๋ยวก็แห้งนะครับเพราะว่าใส่สองตัวแล้วเมื่อเช้าใส่ตัวเดียวฝั่งโน้นนู่นนะ นู่นนะมันไม่แห้ง นี่ แห้งในนี่แหละ ก็ใส่สูบสองเครื่องแล้ว อ่า ก็น่าจะมีปลาเยอะอยู่ครับปลาซิวอะเยอะอยู่ ก็โอเคครับเดี๋ยวรอตอนแห้งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนจับกันครับก็ สนุกสนานครับอยู่ที่ทุ่งนาครับ จับได้ก็ปิ้งกิน ได้เลยเนาะ ครับรอสักครู่ครับผม โอ้ นี่ฮะเอาปลาซิวก่อนครับ ปลาซิวครับ
จ่ายแล้ว
เพียบเลย เขียวเขียวหน่อย
ขอเก็บปลาหน่อย
อ้าว นี่ก็เริ่มแห้งแล้วฮะ จับได้แล้วนะนะจับใส่เข่งจับใส่อะไรแล้วนะ มันมาออกันอยู่ใต้สูบเออ อะไร เอ้านึกว่าปลา ย่าง โอ้มีปลาอยู่ในถุง เอ้ย นะปลาดุกครับ ก็มีหอยขมแล้วก็หอยเชอรี่ดีครับ เดี๋ยวค่อยดูก่อนนะว่าจะเสี่ยงเอาโทรศัพท์ไปถ่ายข้างล่างไง ไม่ใช่อะไรเรากลัวตกโคลนนะ ก็ลืมเอากล้องมาครับ ถ้าเอากล้องมานี่ลงไปถ่ายได้ อันนั้นก็สายพานขาดเลยนั่นนะเครื่องนั้นเหลืออยู่เครื่องเดียว ใหญ่ใหญ่ใหญ่อู้ไปแล้วไปแล้ว เนี่ย มาแล้วมาแล้วนะ อู้ นี่ฮะตัวใหญ่ครับ นี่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  อ๋อนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงจับปลาแล้วน่าจะเอากล้องลงไปไม่ได้ครับ อ๋อเดี๋ยวดูตอนจับเสร็จเนาะ จับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูปลากันนะ ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ เดี๋ยว ไหน เฮ้ย เฮ้ย ปลาดุกฮะ อู้ปลาดุกปลาดุกนา นี่นี่ปลา ปลาแบบเอ่อ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาคอใหญ่
มันเป็นเอง
จับดูเวลา
ไม่ใช่หรอก มึงก็ล่ะ
อือ
เรื่องที่น่าเอา
อู้ ตัวใหญ่ สายเลียด
นี่นี่
อือ อุ้ย
นี่นะ นี่เนี่ย
นี่
นี่มันละทาง
นี่
ปลาเยอะ
วันนี้มันต้องหมักเกลือเผา
ดึงอ่ะนู่น
ดูฝั่งโน้นเนี่ย
ดึงอ่ะนู่นก่อนลูกนู่นไปดึงทางดึงอ่ะทางนู่นก่อน ดูไปถ่าย
เสร็จแล้ว
วกลงไง วะ ยี่ห้อเอ้ย
เอาปูนให้เนาะ
บลา
เอ้า
บลา
นี่ฮะปลาทั้งหมดแล้วก็อันก็ปลาดุกตรงนั้นแหละ โอเคครับ ประมาณนี้
บ้านเราที่บ้านนั่นแต่ โอ้จิลี
อ่ะตอนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ